3 ปัญหาที่นักลงทุนคอนโดปล่อยเช่าพบบ่อย จะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้าง มาฟังคลิปนี้กันค่ะ ปัญหาที่ 1 นั่นก็คือผู้เช่าชำระค่าเช่าล่าช้าค่ะ เราควรมีระบบการแจ้งเตือนและเงื่อนไขการชำระเงินล่วงหน้านั่นเองค่ะ ปัญหาที่ 2 ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างสูง วิธีการรับมือนะคะ เราควรตรวจสภาพห้องให้พร้อมใช้งานนะคะ ก่อนที่ผู้เช่าเข้าอยู่และหลังผู้เช่าออกไปค่ะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ที่มีคุณภาพค่ะ ปัญหาที่ 3 ค่ะ ผู้เช่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ มีมแนะนำว่าให้สกรีนประวัติผู้เช่าเบื้องต้นก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออายุนะคะแล้วก็อาชีพนะคะ ว่าเขาทำงานอะไร แล้วก็อาศัยภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมอดิเรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ หรือไม่ก็สูบบุหรี่หรืออะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเช็คประวัติเบื้องต้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดี ควรมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการวางแผนอย่างรอบคอบ แล้วการปล่อยเช่าจะเป็นเรื่องง่ายค่ะ